อ่า
แต่บ่กัน
เอาอันถือหนักๆแล้วเด้อ
มันได้ส่ำนี้
เออ เจ้าคนใหญ่เจ้าก็ต้อง แบกให้มันคุ้มกับกระโต้นั่นแหละ
บ่มีถุง
ทุ่งเฮานี่น่าใหญ่
มาแล้วนะ
ไข่หิน
คนไทยเขาเอิ้น
เอิ้นหยังก็
อืมข้อยเห็นผู้หนึ่งว่าเอิ้นดอกหลอน
ดอกหยังก็
ดอกหลอน
ดอกล่อนบ่
อืม
เออมันก็เอิ้นแตกต่างกันเนาะ อืมทุกคนเลยเบิ่ง อ้า มามาโชว์ใกล้ๆหน่อยพอก่อนจะได้มันหล่นนี่คน บ้านเฮาเอิ้นแล้วหมากไข่หินเนาะแต่ว่าภาษาไทย
อืม เขาเอิ้นดอกหลอน
ดอกล่อน อ่าสาวตาน่ะเก่งเลยเว้าภาษาไทยเด้ ถ้าว่าเป็นลูกสะใภ้ไทยน่ะคือสิคักเนาะ สาวตานะ
อืม อยากเป็นอยู่
สิเอาอยู่บ่ อยากเป็นอยู่ เอ้ยสาวตาอยากเป็นสะใภ้คนไทย สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่า เอฟ ซี อยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวม่อม Channel เนาะตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปเอาหมักแตงทุกคนไปเอาหมักแตงอยู่ให้
จะอะในกายเลยเปลี่ยนเลย
เอื้อยเนาะ อยู่ให้เอื้อยแหละไป มื้อนี้ก็สี่คนมีทางอัน
จะอะไร
เอื้อยและก็ สาวตาและก็มีอีกหลานผู้หนึ่งเนาะที่ว่ามาจากเมืองเซโปนเนาะ อันเพิ่นหั่นมาเอา มาเอามักแตงนะเอาไปกินนั่นแหละทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ
กายให้เป็นยัง
นี่เบิ่งเส้นทางนะทุกคนเอ้ยเนาะมีแต่ขี้ดินขี้ตม อู้ทุกคนเลยเนาะ เบิ่งอ่ะให้เขาเจ้าแบบว่าเขียวเบิดเลย
เจอเอาเยอะๆไป
อ่านี่แหละเฮาสิขาวนี่แหละทุกคนเลย
แกนตัดเนาะ ตัดจะมันตัดเตาฮะ
อ้ามันต้นเขาเจ้างามเนาะ สบายดีสาวเพชร
สบายดี
โดยนี่แหละคือหลานสบายดีสาวตา
สบายดี
โดยนี่ไปกับสาวตาเนาะเพื่อสิไปเอามักแตงทุกคนเลยเบิ่งอะ
รู้สึก
บรรยากาศแบบว่ามืดครึ้มเนาะ
เวลา แบงกล้วยแล้วมันไม่
โอ้ สาวตา มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยัง
อืม หน่อไม้ส้ม
กินหน่อไม้ส้ม
โดย
ว้ากินกับหยังหน่อไม้ส้ม
บ่ได้ใส่หยัง
บ่ได้จำหยังเลยบ่
แกง
แกงบ่
<laughs> โดย
แกงหน่อไม้ส้ม
โดย
ว้า
เดี๋ยวไปแล้วแล้วจอดแวะ
<laughs>
<laughs>
สาวตากินแกงหน่อไม้ส้มเนาะ
จอด
พากันไปเอาหมากแตง
เมืองจนก่อ คือเธอได้เดินตังพูดพูดเมียดเธอเดินตัง
ก็ต้องชีอักกึกกึกตะวีอันกีคือ
นะฮะกับ
นำบ้าเย็นนี่ลิ เมื่อยเมื่อย
ไอ้เยอะ
เขาอันให้นี่ก็ไกลอยู่เนาะ นี่ เขาให้ก็ มันบ่งามเนาะทุกคนเบิ่งค่ะ
เดินไปเตะอยู่ไป
นี่แหละเห็นให้แต่ละปีทุกคนเอ้ย
เดินเนี้ย
บ่ค่อยได้เขากินเนาะก็เพราะว่า มันบ่งามอะนะ บางปีก็งามอยู่บางปีก็บ่งาม
แต่กันปงมา
หมักถั่วนี่ยังบ่ทันเป็นมากเนาะ เอาเลยเอาเลย สิไปใช้ต่อแล้วบัดนี้เลย ฮะ เอารถกินรถ
แต่เอาลำปอ
เออ โยตัน
ในยาจาตัวเนี่ยบา
ก็บ่กูงวดเร่ฮะ สตาร์นี่บ่เว้าบ่ว่าเลยเนาะสตาร์
จักสิเว้าหยัง
บ่มีแนวที่เว้าเนาะ แต่ทำอิฐเฮาคิดว่าไปมื้อนี้ก็สี่คนเนาะทุกคนแต่ว่า มันมีอีกหลาย มีอันเด็กน้อยมาตามคนเนาะมีสองคนแล้วก็มีอีกผู้หนึงบ่ เออ มีอีกผู้หนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามเจ้าก่อน เจ้าเรียนอยู่ห้องปใด
มสาม
มสาม
มสามปีนี้
มสามปีนี้เก่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามอีก โอ้มาอันอันนั้นอยู่อยู่นำสตาร์เนาะ อัน สมมุติว่าเรียนจบแล้วเจ้าสิความฝันอยากเป็นหยัง
เป็นครู
เป็นครูเนาะ
โดย
เพราะว่าคือพ่อของเราเป็นพี่อายเนาะทุกคนเพราะว่า เราเอา เอื้อยของเราเนาะ พ่อเราก็เป็นนายครูเนาะ
แม่น
และบัดนี้ลูกกันความฝันก็อยากเป็นนายครูคือกันเนาะ เรียนให้เก่งๆเด้อ
โดยขอบใจ
ความฝันของน้องเนาะ ทุกคน ถ้าเรียนจบแล้วอยาก เรียน เป็นครูเนาะ อยากเป็นครูสอน เอองามอยู่เขานี่นะ
นอกอะ
เออหมักแตงหมักแตงเขาเอิ้นหมักแตงหยัง
ยายกน่ะ
หมักแตงหยังเขาตา
บ่ฮู้
บ่ฮู้ แต่ว่ามันเป็นสีเหลืองๆ
คันภาษาเฮาเอิ้นมาแตงมาแตงไฟ
หมักแตงไฟก็ภาษาภาษาเฮาบ่ถามแน่
ภาษาเฮาว่าประมาณนั้น
<laughs> หมักแตงไฟเนาะ อืม เออหมักบวบ
เมาแต่เมาโอ้แต่แต่
อ๋อ โอ้ได้ว่ะ
บาร์อัพแต่แต่แต่ไฟปนอัพเลย
ลาอยู่บ่
ว่าเบิ้นน่ะอ้อ
เอ้า
ว้าเออเอานะแม่สู
แต่ทำกัดว่าไอ้แต่แต่
เออนี่นั่น
เจ้า
หมักบวบทุกคนเลยเนาะสองสามหน่วยค่ะเออนี่ตัวนี้งามนี่ตัวนี้
จำ
นั่นน่ะอ้อ
<laughs> งามอยู่ได้ตัวนั้นได้
ไม่เมื่อ
มานะแม่เจ้าคือมาซาแถมาเคินกองเฮาและวันนี้ <laughs> มาโลดเป็นอย่าง
บ่ไหนบ่ไหนเลย
<laughs> เรามาซาเนาะเราเคินกองเฮา
สักเสียบาดไหน
เอองามอยู่เขาเนาะ นี่แหละทุกคนเลยเสียยาหายกะ
ไป
หากันแล้วได้นี่เด้แต่ว่ามัน
มาจะประมาณสิโรงเรียนเลย
ลายคือเก่าแหละเนาะนี่
เออคอยสิไปแล้ว
ยังเต็มให้อยู่ยานี่ก็ได้
ตัวการป่ะ
บ่เบิดจักเทื่อ
ให้จะปังเมือด
เอลหัง
คอยสิกินปังเมือดเฮือนเจ้า
แต่ทำอิฐว่าสี่คน มาเอาตกแต่งแต่ว่าสุดท้ายก็โอ้หลายคนคัก
จังงาห้อง จังงา
ป้าเบิ่งบ่อยปะเนาะ
ว่าพอชื่อ
โอ้ยเออคือ
โอ้นี่เกียได้เฮียชอฮะ เก็บก็
ดูเบิ่งมีแต่นอนเลย
นี่นี่ทุกคนเลยนี่ถ้าว่าเป็นเห็ดแบบนี้นะ นี่เป็นเห็ดแบบนี้นะบ้านเฮาก็กินได้คือกันเนาะ แบบว่าเห็ดขอนไม้นะนี่ขาวๆแบบนี้นะ บ้านเฮาก็กินได้คือกันแต่ว่ามันเน่าไปแล้ว เลยเอาไปได้ซ้ำ
บ่อยู่บ้านอะ
เออขามีแหละมันสิบ่
ไปไหนมาเมย
เฮ้ยเฮ้ยทาเฮาก่อนดิ
ต้า
โอ้ เอาเฮาไปเดี๋ยวนี้อย่าพาลงเจ้าฮะจะน้อยมันมันตกอันนี้นะอู้เฮาละยาน
แต่ละแก
เฮ้ย มันบ่มีบ่ว่ะอ๋อหมักแตงลายนี่ทุกคนเบิ่งอ่ะ บางอันก็เน่าหมดแล้วเนาะ อยู่ใช่ชาวชาวตา
นี่
อยู่ใน ว้า ไงเนาะ
ไม่ให้
ว้า
ไปห้านะ
แต่ละแก
เอาอันถือหนักๆเลยเด้อ
มันได้สำนี
เออ เจ้าคนใหญ่เจ้าก็ต้อง แบกให้มันคุ้มกับกระโต้นั่นแหละ
บ่มีถุง
ทุ่งเฮานี่น่าใหญ่
มาแล้วนะ น่าลำนายก็เกยก็แต่เรียกไอ้เด้อ
แต่ว่ามันเน่าหมดแล้วเนาะ เน่าคัก
ลำนายเว้ยละมอน
ว้าเสียดายทุกคนสาวตา ถือกระเป๋าน้อยอีหลี งามอยู่ข้าวบ่อนนี้เนาะทุกคน แต่ว่าแบบว่า พุ่นน่ะ อยู่ในเทิงแบบนั้นนะมันจะบ่ค่อยได้งามเขานะแต่ว่ามันอยู่แบบนี้นะมันงาม เพราะว่ามันติดกับน้ำเนาะ ว้าหมักเผ็ดนี่ฮะ หมักเผ็ดเจ้านี่ชุกแล้วเด้อ อ่า นี่ทุกคนโอ้โหหมักเผ็ดยังเขาเอิ้นแบบนี้อ่ะ บ่
เออ
ใส่เสาเผ็ด นี่ เอาบ่ฮู้จังได๋เจ้าเฮียนอยู่เนาะฮอดมสาม <laughs> นี่นะหมักเผ็ดแบบสั้นๆแบบนี้ทุกคนเลยนะว่าเป็นตาแพงเนาะ เขาเอิ้นหมักเผ็ดอีหยังก็บ่ฮู้เนาะ หมักเผ็ดพันธุ์บ่ เฮาถามเจ้าแล้วเจ้าแบบ เฮียนฮอดมเลยมสาม เผ็ด <laughs> โอ้ นี่อยู่ในงาดำนี่มันมีนั่น มันมีบงผู้ใดบ่ยันบงเจ้าบ่ยันบ่
ค่อยนี่บ่ยัน
บ่ยันบ่เดี๋ยวเฮาสิหาเจ้ากล้าจับบ่
ตาเอ้ย
แม่นบ่กล้าจับ อันนี้เด้มันกิน
และตกเออ
เห็นบ่มันกินน่ะ
เคยไปอยากลงน้ำเด้
เจ้าว่าบ่ยันบงแต่ว่าบ่เห็นนี่ดิแม่นบ่ ถ้าเห็นแล้วเจ้าอย่าเอาใส่ข้อยเด้ ข้อยย้านเด้ข้อยเด้ ข้อยน่ะบ่กล้าเด้
บัลละ
นาย
เอ้ยอย่าอย่า <laughs> อย่าเฮ็ดใส่ข้อยเด้ข้อยตายเลยเด้ถ้าเจ้าเฮ็ดใส่ข้อยเด้ <laughs> อย่าโยนใส่ข้อยเด้ถ้าเจ้าจะโยนใส่ข้อยข้อยตายโลดน่ะข้อยย้านอีหลีบงอ่ะ
หมอเป็ด หมอเป็ด นอนไอเทียดาวมันจะเกียน
เออพอแล้วพอแล้วเฮาย้านจะน้อยนอนบ่หลับเฮ้ยเฮ้ยจะเอาไปทิ่มเด้เอ้ยให้ไปทิ่ม ทิ่มโลดเออ
คืออย่างแล้วมันด่าจออยู่กี่ไกลเราจะแม่งหรอ
พุ่นน่ะ ไปเอานั่น
น่ามันน่ะ
ไปเอา
แต่เอ็ดแล้วแต่สิ
ไข่เขาเอิ้นไข่หยังไข่หินบ่ ไข่หินเนาะเพราะว่าผู้ใดเคยกินแน่ไข่หินทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ
แซงนั่นน่ะลึกโอเค
มันอยู่ใช่เฮ้ย
ก็มันแน่เลยมา
วันนั้นบ่
โอ้ยเลยไหนละ ตุดเว้ย
ฮะ อืม มันล่าอยู่บ่
เลือกลังเลยไปบันแต่ กูไปเตะแซงดาวมันจะเกินอยู่
เอามาไม้เฮาเออ เจ้าอยู่นี่ก็ได้บ่ต้องเอาดอกอยู่หั่นแหละ เจ้าเฮ็ดโลด อืม
ปอชนะดิพรมป่าเด้
เออๆ นี่ๆสาวตาพาบุกมาเอานั่นทุกคนเลยเอาหมากไข่หินเนาะ เขาเอิ้นหมากไข่หินแล้วจักเขาเอิ้นหยังแหละ อ่ะเด้อระวังเด้อสาวตา สาวตาเป็นคนตุย
ก็จะหอม โอ้แต่มันแต่
อยู่ใช่เฮ้ย
เออโยระเก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปนะ มันเลิกบ่เฮ้ย
เปิ้น
เลิกบ่โอ้ชะตาไว้ทางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เด็กรอตรงนั้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ นี่นี่นี่ทุกคน หมากไข่หิน
คนไทยเขาเอิ้น
เอิ้นหยังก็
อืมเคยเห็นคนหนึ่งว่าเอิ้นดอกลอน
ดอกหยังก็
ดอกลอน
ดอกลั่นบ่
อืม
เออมันก็เอิ้นแตกต่างกันเนาะ อืมคนไหนเออ
ป้าให้กันปลา
มามาโชว์ใกล้ๆหน่อยพอก่อนจะได้มันหล่นนี่คน บ้านเฮาเอิ้นแล้วหมากไข่หินเนาะแต่ว่าภาษาไทย
เออ เขาเอิ้นดอกลอน
ดอกลั่น อ่าภาษานะเก่งเลยบอกภาษาไทยเด้ ถ้าว่าเป็นลูกสะใภ้ไทยน่ะคือสิคักเนาะ ภาษานะ
อืม อยากเป็นอยู่
สิเอาอยู่บ่ อยากเป็นอยู่ เอ้ยสตาอยากเป็นสะใภ้คนไทย สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> คุณย่า เออลาอยู่ทุกคนเลยเนาะ อืม ตาก้มไปก้มไป
เออ
ปกติมันจะมักอยู่ในน้ำเซ่ใดไข่อันนี้นะทุกคน แต่ว่า
อืม
แบบว่าน้ำห้วยแบบนี้ถ้าว่ามีก้อนหินมันก็
เออ
ออกคือกันเนาะ อืม
ไม่ตาย น่าเจาะอยู่เตาะจังหวะนี่เจาะก็
<laughs> เออเออเออใส่ สาวตาก็เก็บสุเจ้าก็ใส่ ในกระตุกนี่แหละ อืม
<laughs> เหมาะเลยฮะ
มันเหมาะกันเลย อยู่กี้เด้อก็ อยู่ถึงบ่มีเลย
นี่
มีบ่โอ้ขุดหันเลยได้
นี่
อ่า อ๋อเด้อ
อ๋อเต้มาอันตัดลุ
อ่า นี่ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเมื่อฮอดเฮือนเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคน เบิ่งนำกันเนาะวิธีแบ บว่า เฮ็ดกินมัน ไข่น้ำนี่แหละ นี่ อืมๆๆใช่ เจ้าก็มาก็นี่แหละเออตามมาก็ <laughs> แบกมักแตงแล้วเนาะ <laughs>
มาแต่
เอามานี่จ้ะ เออ มันก็มีแบบว่า มันก็เปื้อนๆเนาะแต่ว่าเราต้องทำความสะอาด
เออ นาละละอาลืมมาเลย
<laughs>
อ้าวสลอย แต่ลอยผืนเนี่ย
พากันมาเอาหมากแตงแต่ว่าเห็นหมากไผ่หินนี่ก็เอาไปเบิดเนาะทุกคน
มาเถอะมันนายเถอะ
เพราะว่าสองสามปีก่อนก็เคยได้กินตลอดเนาะหมากอัน
เอา
ไผ่หินนี่นะ
เละ
เอาอยู่น้ำเซ แต่ว่าน้ำเซช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้มีแล้วบ่ค่อยได้กินแล้ว ชะตามากินอยู่บ่ แซ่บเนาะ
กินกับข้าวก็แซ่บ
กินกับข้าวก็แซ่บ
เบิ้ลนู่นจะไปแกอ่ะทำไม
อ่า อ่าอ่าหมู
เนี่ยแม่ บีนี่เติม
เบิดนี่ดีสองอันนี่
ไม่กระตกเลย ไม่กระตกเลย
อืม
เจ้าตะกตก เจ้าตะกตก
อันเอาแต่ตังหลวงเลยนะ เอ็ดเนี่ย แต่ แต่ตังหลวง
ตึงลวงเอ็ดบ่
เออสตาเหือแตกหมดแล้ว <laughs> มันฮ้อนดิเด้เด้เด้ อันบ่
เออ
อืม
แต่เนี่ยจานโตโตกาดนึงเหรอ ดอกไหนกัดกูก็โม เอาปะ
มาเลยจ้า
เตะเตะ
เย็บเลยนะอย่าเอามือจะหน่อยมันหักมันบาดมือ เออ เราตุยแล้วเฮ็ดหยังก็
กูปลาเด้อ
เนาะอาจารย์
ละโตคือกันเด้อ
ตาดีเลย เอาแทบบ่
เอา
เอาเนาะ
เดี๋ยวไว้
<laughs> เพราะว่าอัน
ละหนักหันเป็ดเลยอ่ะ
ตอนนี้พากัน
มาตะไคร้แล้ว ลำคือตุ้นตะไคร้มันตะไคร้ที่มันปอ อยู่ไปกล้วยป้ามาแล้วป้านะ ไอ้เด็กเต่า หลัก
กินยังก็กินมะคั่วบ่นี่เด้งาม
มักมักนี่
เจ้าจอย
อย่าไปบ้านละ
สอง
จอย
นะ ถ้าตกแล้วเก็บดอก
อันท้าย
เก็บ
Go.
กลัว กลัวแล้ว
ง่ายมันง่าย
เดี๋ยวห้องจบละ
มาหยุดแกอันโซ่อะ เออเออ
นายเสียไป
เอาเอา
หยุดแบงกี่เชื่อไม่แย่เทีย
เสียไปไหน ปูนปูนอะไรเด้อ
เออ เอาหมดหน่อยหน่อย
ปูน
จอม
นายนาย
ง่ายบรู
<laughs> เออเอา
เจ็บแล้ว
นึกว่าเสียงแกไป
ไปก็ไป
เออ
มันไม่ใกล้นี่ เริ่มมาเชาะ เป็ด
มันเน่าเนาะเป็นไง
โน่เฮ้ย
เป็นจังไดมักบ่ อืมเป็น
ตะแปะ คือกี่ตัวที่เจ๊ เดี๋ยวอันนั้น ฮะ เจาะเลย
มันทีละบอกมันทีละ
ต่อไปเลยมันเอากับไอ้เป็นมันกี่
แดง
เอ็ดลงตายไอ้ตะกี้
น้องจะใจมากกัน
เจาะเลยเออแต่
เฮาหัน เฮาสิอันนั้นทุกคนเลยเฮาสิแบกอันมักแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมจิตรามาไหม
น่ะน้องไอ้น้อง
เออ
กันไหนน้ำ
น้ำ จะได้เดา รู้สึกเมื่อย
ถ้าว่า มีผู้บ่าวฟังไทยก็คือสิบ่เมื่อยเลยเนาะ
บ่เมื่อยแหละคันเขาซอยแบก
เนาะ
อืม
ก็เอาจ้าที่นั่น
มันก็เมื่อยอะขี้
อันก็เอา
ตะ ตะตะฟังอยู่อังลูกเปี้ย
ฮอดเฮือนแล้ว ก็พากันกินมักแตงมักแตงโม
โอ้ยจะวัว
อะไรเป็นหยังโอ้ยมีเจ้านาชะตาเอ่ยบ่ได้เรื่อง
แหละมายาคือกัน มีเน็ตบัก
มีดอีหยังมีดคือมีดแบบนี้ อ่า
Là
หมากแตงโมได้หน่วยหนึ่ง <laughs> คือว่า
ลุ้นลุ้นลุ้นว่ามันสิเน่าบ่
น่า
ตะจรวจจรวจตะตะตะเลย
Sao? เลือกไว้จะรวยนะ
<laughs>
เพื่อเพื่อจรวจแบะเพื่อจรวจบังฟัง
อย่าไปทำเลย
ใจนั่นจะจ่อ
แตงโมยังวะ
ตลาด
จังหวัดจันทรา
โว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายเดี๋ยวกันยังไหม
มันเนาะแล้วใจเลือก
มันสุกเกินอันนี้นะหวานบ่เฮ้ย
เยี่ยม
หวานบ่ชาวตา
ไปแล้ว
หวานหน่อยหนึ่ง
หวาน
หวานหน่อยหนึ่ง
เอาที่ไกล
หวาน แบ่งกันทุกคนนี่ หมากแตงโมเดี๋ยวเฮาสิชิมเบิ่งก่อน
เราเห็น มาเรา
ฮอดเฮือน ก็พากัน ทำความแบบว่าความสะอาดแหละทุกคนเลยเนาะ นี่ สองคนนี่แหละเห็ดเนาะ เอาออกเบิดแบบว่ามันมัน มันมีอัน ดินแน่ติดในหันเนาะทุกคน นี่ เป็นแนวนี้ ว้าคนเอ้ยเบิ่งอ่ะ เอาเอาเอาเป็นยัง เนี่ย อันนั้นคือ มังไอ้ยังเขาเอิญอ่ะ
ไข่หิน
ไข่หินเนาะ
ไข่หินห้วย
ไข่
นายลอง
ไข่หินห้วยทุกคน อันนี้นะคือมักแตง ใส่ยังในมักแตง
ใส่ขิงใส่น้ำผัก
ใส่ขิงแล้วก็ใส่น้ำผักเนาะ
แล้วก็เป็นนัวมะเผ็ด
อันนี้นะคือแบบว่าใส่แต่ อันตำแต่เจียวขิงเนาะแล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวแล้วก็แล้วเลยทุกคนเลย
น้ำผักน้ำ
น้ำผักน้ำบ่ฮะ
อืม
อ่า เฮ้ยน้ำลายแตก เออ
เกี่ยวม่อม
มอมน้ำมัน แซ่บอ่ะ
บอยมึง
นี่ทุกคนเนาะ อัน หมักไข่หินนี่ ใส่อัน ตำอันนั้นแหละตำ หัวขิงแล้วก็ใส่น้ำส้มผักเนี่ยเอ้าไหนจ้าปะล่ะเนี่ย เอ้า เอ้าบวง
อืม
อะไรกี่จ้าไม่ยัง
น้ำเนี่ยแกเอาจ้า น่ะเสียดาวที่ไอ้อะไรเว้ยจ้า
อ่ะ
จ้ามัน
อ้าวเดี๋ยวนะ
เออเออกินกิน
เนี่ยละกันนี่ก็ติดตัดกันละจ้าตัวเนี้ย
และได้ไปเป็นนะ
เอาละกันอันนั้นไอ้เกียดาวเนี่ยเจอก่อน
อาจารย์เนี่ย
ไอ้หมดยัง
กะน้ำ
อ่าแซ่บทุกคน
แซ่บ
แซ่บบ่สาวพิน
แซ่บเอ้ย
<laughs>
ยามนี่มากินอันนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดหินแหนมแซ่บอีหลีเด้
โอ้แหละหมอตาเนี่ย
ก็ละตา
มาเบิ่งเขาเจ้ากินเนาะหมากไข่หินเนาะแต่ละปีก็แบบว่า กินตลอดเนาะ
มอยาอัน
มันมันเกิดในน้ำเซเนาะ ในหินน้ำเซนั่นแหละแต่ว่า ปีนี้นะบ่เคยได้ กินเลยนะไข่หินนะมันบ่ออก แต่ว่าอันนี้ไข่หินน้ำห้วยเนาะ ก็เลยเอามาทุกคนก็เลยพากันกินนะ แต่ว่าเฮากินบ่ได้เฮาคาร่ำ เฮากินยาแล้วเฮากินบ่ได้เนาะ
จำเลยอ่อนหน่อย เจจ่าเถียเจจากรุง
ก็เลยอดกินเลยทุกคนเลยอยากกินคือกันแต่ว่ากินบ่ได้ซ้ำ
ตั้มเหรอ
ห่วยเลย
หน่อยเลย
มอยาไว้อัน
และเฮาก็สิปิดคลิปก่อนทุกคนขอขอบคุณเด้อที่กดติดตามนะครับส่งฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสบายดีเด้อทุกคน ไปก่อน
เตือนน้อง
<laughs>